ธิปัตย์และพรรคการเมืองต้องทำก็คือต้องเสนอทางออกในการก้าวไปเพื่อรอการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเป็นทางเลือกให้กับประชาชน
วิดีโอนี้นะครับเราจะมา
มาดามเดียเชื่อว่าสิ่งที่พรรคการเมืองต้องทำ
ทำความรู้จักกับ Search Engine 10 อันดับแรกของโลกในปี 2023
คือการยึดโยงกับประชาชน เคารพเสียงของประชาชนรับฟังทุกความต้องการของประชาชนและ ตัดสินใจเพื่อประชาชนไม่ใช่ตัวเอง
Search Engine ก็คือ เว็บไซต์นะครับที่ใช้ในการ
ตั้งใจและศรัทธาในวิถีแห่งอุดมการณ์ค่ะจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงได้เสนอตัวเองเป็นหนึ่งในทาง
ค้นหาข้อมูลต่างๆทั่วโลกนะครับเช่น google.com
เลือกในการเลือกหัวหน้าพรรค
Yahoo Search Engine หรือว่า Bing Ad Center นะครับ
เพราะฉะนั้น ต่อให้ข่าวอะไรจะออกมาว่าแคนดิเดตจะเป็นคุณเฉลิมชัยหรือใครยังไงเธอบอกว่าเธอจะไม่เปลี่ยนแปลงคำพูดของตัวเองไม่
ในบทความนี้เราจะมาพูดไปอ่านดู Search Engine 10 อันดับแรกของโลกในปี 2023
เปลี่ยนแปลง แต่จะขอสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ
แน่นอนหากพูดถึง Search Engine เชื่อว่า
ค่ะว่า สิ่งที่พรรคการเมืองจะต้องทำก็คือการยึดโยงประชาชน
หลายคนจะนึกถึง Google เป็นสิ่งแรก
การที่เราจะต้องเคารพในเสียงประชาชน
แต่จริงๆแล้วนอกจาก Google หรือ Bing ยังมีเครื่องมือค้นหาอื่นๆอีกหลาย
ต้องรับฟังทุกความต้องการของประชาชนและการตัดสินใจเพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อตัวเราเองค่ะ
คนที่ยังไม่รู้จักอีกมากมาย ที่ยังคงให้บริการการค้นหาหลายล้านรายการต่อวัน
เดียตั้งใจ และเดียก็ศรัทธาใน
ดังนั้นเราไปดู Search Engine 10 อันดับแรกของโลกในปี 2023 กันเลยครับที่จะช่วย
วิถีแห่งอุดมการณ์ค่ะ และนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเดียถึงเสนอตัวเองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
สร้างมุมมองใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆหรือช่วยหากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆในด้านการตลาด
ดังนั้น เดียจะไม่เปลี่ยนแปลงคำพูดใดๆเดียจะไม่เปลี่ยนแปลงจุดยืนของตัวเอง
ของท่านได้อีกด้วย ซึ่งเป็นการจัดลำดับจาก reliablesource.net
แต่ เดียจะขอสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ รู้สึกอย่างแล้วมติเมื่อวานเนี่ยที่แบบประธานสสเขาออกมาบอกว่าเขาจะมีการเสนอชื่อคุณเฉลิมชัยมาลงชิงตำแหน่งหลักคุณเดียหวั่นไหวไหมนะคะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าคุณเฉลิมชัยประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้ว
Search Engine Market Share 2023 ส่วนแบ่งการตลาดของเครื่องมือค้นหาปี 2023 1 Google 92.57% 2 Bing
มาดามเดียบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรแต่มองในทางกลับกันว่ายิ่งมีแคนดิเดตมากก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่พรรคจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นและจะเรื่องของความคิดเห็นคำพูดการตัดสินใจเนี่ยนะคะจะประชาชนจะรู้สึกยังไงจะยังคงไว้วางใจประชาธิปัตย์หรือไม่นะคะนี่ก็คืออยู่ที่
3.04% 3 Yahoo 1.24% 4 Yandex 1% 5 Baidu 0.72% 6 DuckDuckGo 0.58%
คนที่จะเลือกเข้ามานะคะสำหรับการเลือกตั้งดูเหมือนว่ามันจะล็อกไปทางต่อหรือเปล่านะคะ
10 เครื่องมือค้นหาที่ดีที่สุดในปี 2023 โดยจัดอันดับตามความนิยม
มาดามเดีย จะ ได้รับการคัดเลือกจากสสที่เหลือไหมหรือว่าจาก
1 Google Google ครองอันดับหนึ่งในการค้นหาด้วยความแตกต่างที่น่าทึ่งถึง
สมาชิกที่เหลือไหมนะคะ มาดามเดียบอกว่า ก่อนตัดสินใจเนี่ยอย่างที่บอกกันไปว่าศรัทธาในวิถีแห่งอุดมการณ์มีความฝันว่าอยากทำการเมืองแบบนี้ก็เลยตัดสินใจลงมือทำตัดสินใจเพราะว่าไม่ได้ไปต่อรองผลประโยชน์อะไรกับใครนะคะไม่ได้ตัดสินใจบนการกลัวว่าจะแพ้หรือจะชนะ
89.53% จาก Bing อันดับ 2 ซึ่งตามสถิติ จาก Statista และ StatCounter พบว่า Google ครองตลาดในทุกประเทศในทุกอุปกรณ์
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอยืนยันจุดยืนตัวเองขอทำตามความฝัน
เดสก์ท็อปมือถือและแท็บเล็ตโดยสิ่งที่ทำให้ Google
และขอสู้ให้ถึงที่สุด
เป็นเครื่องมือค้นหาที่ได้รับความนิยม
ทีนี้นักข่าวก็ถามว่ามาดามคะ
และน่าเชื่อถือมากที่สุดคือคุณภาพของผลการค้นหาและ Google
ถ้าเกิดว่าผลการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคพรุ่งนี้ ดูมันจะไม่มีความหวัง
กำลังใช้
มาดามจะยัง
อัลกอริทึมที่ซับซ้อนเพื่อนำเสนอผลลัพธ์ที่แม่นยำที่สุดแก่ผู้ใช้นั่นเอง
กับพรรคประชาธิปัตย์ต่อหรือเปล่า คำตอบของมาดามเดียก็คือว่าจะขอกลับมาประเมินตัวเองเพราะว่าเหตุการณ์ที่เข้ามาในพรรค
ตัวอย่าง 2 Microsoft Bing เครื่องมือค้นหาทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับ Google คือ
ที่ประชาชนไม่เคยมาก่อน ไม่ได้มีเจ้าของที่คอยสั่งคนกลุ่ม
Microsoft Bing
สั่งนะคะสิ่งที่ประชาธิปัตย์แพ้การเลือกตั้งที่ผ่านมาเพราะอะไรไม่มีจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจน
ซึ่งส่วนแบ่งเครื่องมือค้นหาของ Bing นั้นอยู่ ระหว่าง 2.83% ถึง 12.31%
วันพรุ่งนี้ฝากไปยังสมาชิกพรรคนะคะว่า หล คนวิพากษ์วิจารณ์ว่ามาดามเนี่ยเป็นเลือดใหม่เข้ามาทำงานพรรค
แน่นอนว่า Bing คือความพยายามของ Microsoft ที่จะท้าทายหรือแข่งขันกับ Google ในด้านการค้นหา
และการเริ่มต้น
แต่ถึงแม้จะพยายามเท่าไหร่ก็ไม่อาจที่จะโน้มน้าวใจผู้ใช้ได้มากกว่าเครื่องมือการค้นหาอย่าง Google
โอกาสให้เธอได้เข้าไปแข่งขันต่อสู้ชิงตำแหน่ง
Bing เปลี่ยนชื่อเป็น Microsoft Bing ในเดือนตุลาคม 2020
คุณสมบัติเพื่อแข่งขันเป็นหัวหน้าพรรคด้วย ซึ่งมองว่า
3 Yahoo เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการอีเมลที่ได้รับความนิยมสูงสุดและเว็บ search engine
ไม่รู้สึกอย่างไรค่ะ
ครองอันดับ 3 ในการค้นหาด้วยส่วนแบ่งการตลาดเฉลี่ย 1% และพอร์ทัลเว็บของ Yahoo เป็นที่นิยมอย่างมาก และอยู่ในอันดับที่ 9 ของเว็บไซต์ที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดบนอินเทอร์เน็ต อ้างอิงจากวิกิพีเดีย
ตรงจุดนี้น่าจะต้องเป็นการตัดสินใจ
4 ไบดู มีส่วนแบ่งการตลาดทั่วโลกระหว่าง 0.68% ถึง 17.26%
ให้ความไว้วางใจ
สำหรับไป่ตู้นั้นเป็น search engine ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศจีน จากข้อมูลของวิกิพีเดีย ไป่ตู้ให้บริการคำค้นหาหลายพันล้านรายการ
เพราะเรามีความฝันว่าเราอยากจะทำการ
ต่อเดือนปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 6 ในการจัดอันดับเว็บไซต์วิกิพีเดีย
ค่ะมันไม่ได้เป็นการ
แม้ว่าไป่ตู้จะสามารถเข้าถึงได้ทั่วโลก แต่ก็ให้บริการในภาษาจีนเท่านั้น
แพ้หรือผลชนะ
5 Yandex URU Yandex เป็น search engine ยอดนิยมของรัสเซีย ส่วนแบ่งตลาดทั่วโลก 0.5% ถึง 1.16%
ขอทำตามความฝันและ
ซึ่งข้อมูลวิกิพีเดีย Yandex เป็นหนึ่งใน 10 เว็บไซต์และความนิยมสูงสุดบนอินเทอร์เน็ตอยู่อันดับที่ 8 ในภาษารัสเซีย
จนถึงที่สุดนะคะ
Yandex ดำเนินการ search engine ที่ใหญ่ที่สุดโดยมีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ 65% ในประเทศนั้น 6 DuckDuckGo จากสถิติการเข้าชม DuckDuckGo พวกเขาให้บริการการค้นหาโดยเฉลี่ย 90 บวกล้านครั้งต่อวัน แต่ถึงกระนั้นส่วนแบ่งการตลาดโดยรวมของพวกเขาก็ต่ำกว่า 0.6% อย่างต่อเนื่อง สำหรับ DuckDuckGo นั้นจะไม่มีดัชนีการค้นหาของตัวเอง ซึ่งจะอาศัยว่าคนส่วนใหญ่นั้นเชื่อถือและพวกเขาสร้างผลการค้นหา โดยใช้แหล่งข้อมูลต่างๆ และจุดเด่นคือ DuckDuckGo มีอินเทอร์เฟซที่สะอาดตาไม่ติดตามผู้ใช้และไม่เต็มไปด้วยโฆษณา หมายเหตุส่วนแบ่งการตลาด Search Engine ของ DuckDuckGo อยู่ที่ประมาณ 0.66% 7 Ask.com เดิมชื่อ AskJeeves ได้รับส่วนแบ่งการค้นหาประมาณ 0.42% ASK จะอิงตามรูปแบบคำถาม คำตอบที่ผู้ใช้รายอื่นตอบคำถามส่วนใหญ่ หรืออยู่ในรูปแบบของการสำรวจความคิดเห็น นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการค้นหาทั่วไป แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไปมีคุณภาพ ไม่มีคุณภาพเมื่อเทียบกับ Google หรือแม้แต่ Bing และ Yahoo 8 Ecosia สำหรับ Ecosia นั้นเป็นธุรกิจเพื่อสังคมในกรุงเบอร์ลินที่ก่อตั้งโดยคริสเตียนโคในปี 2009 โดยมีเหตุผลหลักคือสร้างขึ้นก็เพื่อช่วยในการ จัดหาเงินทุน ในการปลูกต้นไม้และโครงการบูรณะ มันจึงถูกเรียกว่าเครื่องมือค้นหาการปลูกต้นไม้ ในแง่ของส่วนแบ่งการตลาดของเครื่องมือค้นหาส่วนแบ่งของ Ecosia อยู่ที่ประมาณ 0.10% 9 AOL.com รุ่นเก่าที่มีชื่อเสียงยังคงอยู่ใน 10 อันดับแรกของ Search Engine โดยเครือข่าย AOL ประกอบด้วยเว็บไซต์ยอดนิยมมากมายเช่น Engadget.com TechCrunch.com และ HuffingtonPost.com แต่เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2558 AOL ถูกซื้อโดย Verizon Communications หมายเหตุมีส่วนแบ่งการตลาดที่ใกล้เคียงกับ 0.05% อันดับ 10 Internet Archive archive.org เป็นเครื่องมือค้นหาที่เก็บ ถาวรทางอินเทอร์เน็ต เราสามารถใช้เพื่อดูว่าเว็บไซต์มีลักษณะอย่างไรตั้งแต่ปี 1996 เป็นเครื่องมือ ที่มีประโยชน์มากหากเราต้องการติดตามประวัติของโดเมนและตรวจสอบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หวังว่า บทความนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้อ่านได้ไม่มากก็น้อย
ข้าวที่บ้านมา2 เดือนแล้ว ไปถามมาดามเดียเลยรู้ดีที่สุดเพราะว่าคุยกับมาดามเป็นประจำคุณเฉลิมชัยบอก
วิดีโอนี้นะครับเราก็มาทำความรู้จักกับ
เดินไปข้างหน้าด้วยความราบ
Search Engine นะครับสำหรับค้นหาข้อมูลต่างๆ หรือว่าค้นหาเว็บไซต์ต่างๆ ทางอินเทอร์เน็ต
เกิดอะไรขึ้นอย่างไร
10 อันดับแรกนะครับ ของโลก ที่สำคัญที่สุดก็มีอยู่ 3 อันคือ Google นะครับ แล้วก็ Microsoft Bing Yahoo Search Engine Yandex นะครับ แล้วก็ไป่ตู้ แล้วก็ DuckDuckGo
และผมมีตรงไหนบ้างที่เสียหาย
โอเคครับวิดีโอนี้ก็มาพูดคุยกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ถึงเวลาเนี่ยผมก็จะออกมาชี้แจงทั้งหมดนะครับไม่ต้องห่วง